ดีจ้า มื้อนี้วันจันทร์พาแสบมาคลองถมบ้านโพนเด้อ มาหาย่าตึงคลองถมบ้านแม่แสบ อันนี้อยู่ตลาด อยู่ตลาดสด รถหลาย กำลังมาห้ามทาง นี่ มาฮอดหลา ห้ามทางมาบางหันนี่
มันเป็นดารานี่ มันเป็นดารา
จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงก่อน
อันนี้หลาน หลานชาย อันนี้อาย ลูกป้า
เจเธอนึงจะไปเบิ่งในสวัสดีนะ
เจ็บเลยว่ะ
ผมเอาตัดผมแล้วบ่
ให้
ติดตามแล้วบ่ แสบน้อยลูกอีสานน่ะ ยูทูบเด้อ รายการ
จังรอด คนกำลังหลาย
รอดแล้ววะ ไปกับเมียบ่ลูก เมียบ่
เสียงเครื่อง มาฮอดแล้วทางเฮาคุย ยายคุยกับไอ อันนี้มีแกงถุงพร้อม อันนี้ถุงละ 20 บาท ถุงละ 20
บอกง่ายแฮะ ตั้งใจเลย
ไทย อันนี้ผัก โทษแม่ คนหลาย อันนี้เนื้อหมู อันนี้มีหนูนำ อันนี้เขาเอาหนูมาขาย อันนี้หนู
พูด
อุ้ย
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน ครับจ้า สวัสดีค่ะก่อน
ขายแล้วเลิกจ้านี่ตุ๊ก มาอยู่จ้าอยู่บ้าน
เออ เพิ่นบ่อยากไปทั่วบ่นี่ แต่เก่าคือจังให้พอทุก
<laughs>
โอ้ สั่นทาง
อุ้ย หนูสามตัว 100 อันนี้คนกำลังหลายยัง ถ้าเนี้ยจะหน่อย มากับเล็กกับยาย กับแสบ พ่อแสบทาอยู่เฮือนกับยายโทษ โอ้ ใครเห็นแต่หลังเล็ก นี่มันแก้ว กิโลละ 10 บาท มาฮอดที่ย่าหลา ถึงย่าตึงแล้ว อันนี้พ่อเอก ขายของนำย่า มาแล้ว คุณ ยังหลายอยู่บ่แม่
สวัสดีค่ะก่อน
อันนี้ต้ม
แน่น่ะ บ่แน่น่ะ ใส่อารมณ์
กับลาบ
เก่งจังเลย เก่งจังเลย
คนหลาย มื้อนี้หลายก็อยู่ขโมงอีก คุณ
ซื้อกระโปรงมันเป็นมุ้งไหม ที่ร้านจะไปฟ้อน ที่ร้านจะไปฟ้อนสวยๆ เด้อลูกเด้อ ซื้อกระโปรง กระโปรงด้วย
สวยแล้วเหรอ
เนี่ย เนี่ยแซ่บไปซื้อลูกโป่ง โอ้ย นี่ยัง อีพ่อไปเก็บเงินบ่แม่
ถ่ายไปเลยน้องว่าถ่ายไปเลย
มาแต่พุ่นเหรอแม่ แต่เขามาพุ่น นี่
น้องว่าคนเบิ่ง
เออ อันเอาลงไปคลองถมคำม่วงได้ 8,000 กว่า เอาลงเมื่อวานนี่
น้องว่าอยู่นี่มันเบิ่งอย่างนั้นมันดีเดี๋ยวเราไปตลาด
เปลี่ยนกล้องใหม่ เปลี่ยนโทรศัพท์กันกับอ้าย นี่ หมู่ใหญ่
เออหมู่ใหญ่สปาคักๆแล้ว
เรา
ยิ้มนะเฮ้ยคนก็ดี
ไป นี่เห็ด
เนี่ยมีบอกเออประเพงนั่นติดตามเลยเฮ้ยไป
นี่ นี่เห็ดขอนขาว ถาดละ20 บาท
กล่องบากใหญ่นึงเลย
กล่องละ 20 นี่พ่อค้า
20 บาทก็ได้ พ่อค้า
นี่ค่ะ นี่แต่ผักงามๆมัดละ5 บาทกำละ5 บาท
5 บาทได้นี่5 บาทได้นี่ 5 บาทนะครับ โอ้ยคือได้หลายแท้
แม่เบิ้งไหวเนี่ยเด้อหรือยังกะแกง เอาไหวเมื่อแกงแมลง อันนี้ผัก สดสด
เล็กเอาเงินน้องไว้แล้วบอก
ตะกร้าละ20 บาทมะเขือเทศ มะพริกกะ10มะนาวก็20
เป็น
เออลืมซื้อมะนาวอยู่ยายดาวพาซื้อมะนาว อันที่รองเท้ามาอีกแล้ว
เอาย่ามีบอกย่ามาแล้วตัวนี้ของย่านั่นน่ะ เขาซื้อเอา
เออ โอ้มันมีสัตว์
รีบละย่างบ่ลูก
เอาสัตว์แล้ว คนหลายกำลังย่าง
10 บาทครับ
เออรองเท้า
ถุงมือ10 บาทเลยนะครับ
รองเท้าคู่ละ10 บาทเด้อ
ขาย10 บาทเลยครับ ขายเดียวครับ
นี่ของลินแซ่บ มีแต่ของลิน ทิปทิปใกล้น้อยลูก
หากล่องไม้
เอารถมันบ่ เอาไปเบิ่งสุดเลยแซ่บก่อนสันเนี่ยแซ่บสุดๆกระโปรง ย่างไปเลยของหลายหลายก็ตลาดประคมงตลาดใหญ่มื้อนี้เนี่ยไก่ปู่มาขายของ อยู่บ้านแม่แซ่บได้อมื้อนี้บ้านโพน โอ้คน ย่างไปเรื่อยๆ เพราะแซ่บไม่ได้มานำทายอยู่เฮินกับยายโทษ
ของแท้ของแท้อีหลีนี่
ได้หาสุดกระโปรงมันน่ะแม่เล็ก อันนี้เสื้อผ้ามีแต่เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวห้องไหล
เออให้ลูกตึงหั่นล่ะครับถ้าสีเท่าบ่มื้ออื่นบ่
โอ้
ดิ พาลุงตึงไปเบิ่งระบบมองไปมองมา
เสื้อยีน
ดิ
ตัวละ190เด้อ เอา นี่ของ แว่นตานาฬิกา ปู่ละ
นั่นนั่น
ไอ้ปู่กำลังเก็บเงินตลาดคลองถม
นี่เอานี่เอาสวัสดีค่ะก่อน
โว้ยไม่ไปบอก
ผู้ใดหลานผู้ใด เอาหอมกูปู่
อ่ะจุ๊บจุ๊บพี่ปู่กันให้จังไหนจุ๊บจุ๊บกัน
เอาปู่พี่เออเงินเด้อพูด
เอิ้น
นั่นจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
เจ็บขี้ดื้อเห็นไอ้ปู่ละ
ปูจุบก็ได้ปูจุบก็ได้บ่ต้องจุบปู
เอาจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยเอาจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
เอิ้น ไอ้ปู่เสือหมวก
เออเลย
เบิ่งกัน ตลาด อันนี้ปู่เก็บเสื้อผ้า
ไงหนุ่มนคร
ไหนลูก อุ้ยดาว
สวรรค์เลยนะครับนะวันนี้มีโอกาสมาครั้งแรก
ดาว
อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ำละ
เลยนะ สินค้าดีมีคุณภาพมา
คนก็เริ่มไหลยังมีออมอยู่ยังมีเครื่องอยู่
จัดจำหน่ายให้พ่อแม่พี่น้องใช้จัดจำหน่ายใช้สอยนี่นะ
ย่างยังมีเครื่องอ่างซ้ำ
ใหม่นะจบแล้วที่เก้าราคาเริ่มน้อยแล้วนะจุดมือจุดจุดมือหลามมาสั่งมือชิดมานะ
ต้องออมไปอีก คนหลาย
มือชิดจุมือชิดมามีแฟนจุมือแฟนมานะ
ตลาดใหญ่วัดจันทร์นี่ตลาดใหญ่
ไทยนาทิบทิบซัดๆกันอีกพอนะ
39 นะวันนี้เหลือ 25บาท 4ตัว 100 โอ้โหถูกทุกอย่างทุกอย่างด้วยการเลกกิ้งเด็กเลยนะ
เอาเสื้อเอายิ้มหวานหน่อยยายจะถ่ายที่เด้งถึงเอายิ้มหวานก่อน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
<laughs>
ถูกจริงๆนะไม่ได้โม้นะครับ
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย ปุ่น
แสบยี่ขี้สไลเดอร์
ชักเพิ่ง
จุ๊บจุ๊บ
โอ้
หุ่น
อย่าถ่ายมาทางนี้ได้ทางนี้
เอา
ตลาด ตลาดตลาด
ตอนนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ
ถ้าคุณก็มีอีทางนอก
จะเป็นเด็กอะไรนะเป็ดน้อยน่ารัก
อันนั้นเสื้อผ้าจากโรงงานตัวละ 59 บาท
ถึงจะเป็นเสื้อผู้ใหญ่สกรีนช้างไทยเลยนะครับนะสวยงามนะเขาเรียกสกรีนคอมพิวเตอร์นะจาก500 กว่าวันนี้ก็เหลืออยู่ 69
นี่กระถุงเท้าคู่ละ 10
โอ้เขาเสือขายาวหลาย
นะรับประกันนะไม่ใช่ของเก่าหรือของตำหนิของฮาร์ตอกหรือของอะไรพวกนั้นนะที่มากองขายอย่างนี้นะฮะ
เออ คนกำลังหลาย
รับประกันว่าเป็นสินค้าใหม่ๆจะพูด
ร้านเสื้อผ้าวัยรุ่นนี่นี่ มีเพลงมีไฟแสงสีนำ เสื้อผ้างาม อันนี้ ตัวละ179ให้แต่เสื้อผ้างาม นี่กางเกงก็มีกระโปรง นาเล็กเขาเบิ่งเสื้อผ้า ไอ้ซ่องนี้
จับเอางามอีก
เออ ดูเสื้อผ้างาม มีกางเกงยีนนำตัวละ199เสื้อผ้า วัยรุ่นตัวละ100อันนี้เกียอีร้านหนึ่ง จะในกระย่างฮอดมองกับเขายังมีฮอดมองกับเขาอยู่
เสื้อขาวเสื้องามอยู่ได้หรอ
นี่หมวกเล็กๆหมวกอันนั้นจะบาท หมวกใบละ100หมวกงามของแซบได้ละ อีพ่อซื้อเฮอละ เฮ้ย ก็อีกร้านหนึ่ง
เออสีเท่ากับหมองามตัวนี้เลย
เสื้องาม อันเล็กซื้อ ตัวจะบาทเล็ก ตัวละ179เสื้อแขนยาวกางเกงยีนก็มี
เรียบหนา สรุปแล้วแม่ก็ไม่
แสบหน้าบดนี่คนหลาย อายิ้มหวาน จุ๊บจุ๊บ
ยิ้มพอจะยิ้ม เอาจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
เบิ่งนมติดแก้มนะลูก นี่ร้านกระเป๋า
เจ้ยมันงามเนาะ
กระเป๋างาม
เจ้ผู้ขายเครื่องสำอาง
เออ งามแล้ว แสบย่างก่อน ให้แม่ถ่ายก่อน ทางผู้ค้าย้านล้ม
จะได้พาน้องน้อยหลับ อุ้ย สีเทางาม
อันนี้ก็ชุด เสื้อกันหนาวหลาย ช่วงนี้แฮงหลาย แฮงเสื้อกันหนาวนะ งาม มีแต่ชุดงามๆ อันนี้กางเกงยีน แม่แสบนุ่งไม่ได้ อันนี้ชุดนอน ชุดนอนลายการ์ตูน ชุดนอน อันนี้หมูนาเล็ก คนสวย ได้หยังแล้ว
อย่าลืม
ถ้าเราได้หยัง
อันนั้นได้
หมูนาเล็ก
จะโหดเลยว่ะ
เออ อันนี้แฟนคลับแสบ
อย่าลืมติดตามน้องเด้อ
หาก็สอนได้
ซองแสบ
หลักไหล
แสบน้อยลูกอีสาน แสบน้อยลูกอีสาน ฝากด้วย ฝากด้วย
ซองมิด มีซีรีส์
แสบน้อยลูก
ขอย่อแสบ แสบไม่อิ่มเลย
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
จ้ะ บ๊ายบาย
อัน
อันนี้มันเผา 3 โล 50 โลละ 20 3 โล 50 มีแตงโมนำ อุ่นเต็มรถนึง ชุดทหาร
ถ้าซื้อเยอะนั่น
นี่มาฮอดหม่องซื้อส่งกางเกงก็แซ่บ ส่งแลกกิ้ง กางเกงแลกกิ้งอะ ตัวละ 20 ตัวละ 25 35 นี่ เอาลายเลย เออ เล็กเลย เออ
ดูพี่สิลูก เออ งามแต่ เอาเนี่ยยืนมันจะได้เจ็บ
สีเลย
เออ
มาฮอดโซนทางแนวกินละ ฝั่งนี้เป็นฝั่งกับข้าว อันนี้มีผัก ผักหลาย กับข้าว หมกหน่อไม้ ลาบปลา แกงบวบ มีข้าวต้ม
ผู้ไปถามแม่ค้าคนงาม
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
อ่ะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน อันนี้แม่ค้า
มันไม่ยิ้มแล้วมันโห
ขายกับข้าว ยิ้ม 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 อยู่ตลาด
หน้าตาได้ส่ง
มียำ
ยิ้มเสือแม่ย่า
ยำค่ะยำ
โอ้ย ยำนะ
คนทำเพื่อเขา
หน้าตาดีๆ ยำกับผู้ขายยำ
แต่แซ่บ กับข้าวเราแซ่บ
แซ่บ
แม่ค้า
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
ตลาด เอายิ้มหวานเสือแม่ย่า
แม่ซื้อข้าวปุ้นอยู่บ่ลูก
ยิ้มหวานสัญญาแน่นี่ ผู้บ่าว
ยิ้ม เนาะ ยิ้มอีก ยิ้มอีก
เฮียเพิ่นจะยิ้มเท่านั้นด้วย อ่ะยิ้มมายิ้มมา
อ่ะยิ้มมายิ้มมา อ้าวจะคักเสียเฮ้ยยิ้มเลย
บายบาย
เดือดที่ห้าวะ
เอาบายบาย
ไปไปจุ๊บจุ๊บด้วยลูก จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บนะเบิ่งแนวกิน สั่งกับข้าวเด้อคนหลาย
เนี่ยเยอะเขาแล้ว
นี่ ลูกชิ้นหนึ่งโลละบาทปลาหนึ่ง อันนี้ปลาแห้ง ปลาตอง ปลา แซ่บตัวละ140อันนี้ก็มี ข้อหมูย่าง มีปลา กับหลาน แล้วก็มา นี่น่ากิน
มีกล้องเมื่อบ่
เหือ นี่คนหลายยัง ส่วนกันแห่งข้ามคนแห่ง ล่างลงมา
เดี๋ยวลาไปคอยพี่ลูก
เออย่างกัน นี่ขนม ไข่เต่า นี่ปลาทู ร้านไข่ลาบไข่ก้อยกัน อันนี้เป็นไข่ก้อยดิบ
มีเหรียญอยู่บ่ มีเหรียญบ่มาได้มีเหรียญโอ้มีอยู่ไปเออแล่นน่ะจะไปแล่แน่
แม่ค้าไข่ก้อย
2 บาท
อันนี้ของเพิ่นหมดแล้วเพิ่นขายดีหมดแล้วผู้ ถุงละ10 บาทเพิ่นเลยนะแม่
หยุดสะกดจับ
ไปจับแม่ตันทางเพิ่น
กันยังกับคนอยู่บ่
จ้ะไหนบ้างคะ
อันนี้เอาอันนี้อันนึงค่ะ
ค่ะ
ลูกเท่าไหร่ค่ะ
ลูกละ5 บาทค่ะ10 ลูก
อันนี้ ของขนมครกญี่ปุ่นเนี่ยนะจ๊ะเนาะ เอาอันนี้กับอันนี้จ้ะ
ค่ะอย่างละกี่ลูกดีคะ
เอาอันนี้สองจ้ะแฮมสอง
ค่ะแฮมสอง
แล้วก็อย่างละลูกค่ะ
เอาหมดทุกอย่างเลยนะ
ค่ะ
เอาห้าลูกนะคะ
ค่ะ เอาหกก็ได้สันจ้ะ
คะ
เอาหกก็ได้ค่ะ อันนี้ด้วย อันนี้สองค่ะ
ปูอัดสองแฮมสองนะคะ
ค่ะ แม่แซบซื้อนี้ ขนมครกญี่ปุ่น ลูกละ5 บาท อันนี้ไหมคะ อันนี้นี่เพื่อนกำลังเอ็ด อันนี้ขนมเพลอบัวแม่เล็กของเพลอ
อันนี้แผ่นละ2 บาทนะคะ ชิมได้นะคะ
ค่ะ นี่ เสื้อซอสนำ มายองเนสกับซอส แล้วก็สาหร่ายแผ่น 30 บาท เล็กแล้วอะไรกันเอ็นจะคือ อันนี้คนจ่ายตังค์ยังเก่าหือ
สวยมาก
ได้แล้ว นี่ อันนี้ อันไข่ผำที่เอาโกมอันนั้นถุงละ10 บาทได้หลาย ถ้าเอาแกงแล้วล่ะ อันนี้แม่ค้าผลไม้คนสวย
แม่ก็หนูขึ้นกันหมดเลย
<laughs>
จ้าคุณน้าคนสวยก่อนลูก จ้าคุณน้า
อันนี้ผลไม้
อีกซอยเดียวที่เจอกัน
<laughs> เอาแม่บางคน อันนี้มาบก
โอ้มาคือมุ่นแท้
มากระบก เพิ่นแกะแล้วล่ะถุงละ10 บาทถ้าซื้อไม่ได้ ซ้ำเลย
เออเอานี่10 บาทได้เยอะแยะเพิ่นภาคก็ละได้เป็น
อ่ะ
นี่ออกมา
เอา
หัวละตินี่ค่ะจริงๆไหน
อันดิบมันเอาไปโคเองถุงละ10
บอก
บาท
เอาไหมเอาไหมลูก
อ่ะ
ให้ยายทวด
จ้ะถุงละ10 บาท
ผลไม้โบราณ
ซื้อเฮยยายโทษ
ยายทวดชอบ
นี่ ของยาตึงหมดแล้ว เพิ่นขายดีขายหมดก่อนหมู่เลยเพิ่นเก็บร้านละ เห็ดข่าวมาหมอแทนมองย่าเก็บร้านแล้วล่ะ คนหลาย ให้ผู้คม ผู้คมกำลังนับเงิน <laughs> เอิน อันนี้ย่าเก็บของแล้วล่ะ เอาคือหมดแล้วเถอะแม่ แม่เฮ็ดหลายอยู่บ่ ค่าทายอยู่ยัง <laughs> ได้แต่ขนมยังว่าซื้อหยัง กับหมักบกหมักเออ หมักบกให้ไอ้ละย่า ลาบเป็ดก็มี ปุ่น ปุ่น ไปน้ำยา <laughs> ไอ้ย่าพาไป
ขายดีแท้
ลาบเป็ด
เพื่อนสาว
นี่หมู่แม่แซ่บกับลูกสาวเพิ่นตายใหญ่
ติดตามของเพิ่นเนี่ยเพิ่นเฮ็ดรายการลง YouTube
<laughs>
แสบน้อยลูกอีสาน
คุณบ๊ายบาย
เอ๊ะเป็นอะไรรถเฮา
เอาบ๊ายบายอุ้ยเก่งแต่ว่า ปลาเผา
คุณแม่ค้าขายปลาเผางามๆยิ้มเพิ่นยิ้มหวานแล้วคุณ
จ้ะ อันนี้มีอาหารญี่ปุ่นนำ ซูชิ ซูชิ ชิ้นละ5 บาท อันนี้ซื้อดักแด้ดักแด้ให้ยายโทษ เสียงดังจังหน่อยแล้วจะคือเครื่องเสียง ถาดจะบาทเลย อันนี้ถาดละ20 บาท จานละ20 บาทดักแด้ให้ยายโทษ อันนี้แมงสะดิง จิ้งหรีด อันนี้ทอดมันปลา 3 ถุง50 บาท แม่ซื้อผักหวานเด้อ
แยกเก่ง
หวาน ถุงจะบาทจ้ะ เอาสองถุง สามถุง 50 ไม่ได้บ่
เอาไปแกงเสื้อ
ถุงละ 20 บาท แกงเสื้อเผลอ อันนี้ซื้อหวายไปแกง ไปวัดมื้ออื่น ถุงละ 20 บาท อันนี้กระเพาะปลาฮ้อนๆ เอาไปซดฮ้อนๆ วิธีการเอ็ด นี่ค่ะ อันนี้ไข่นกกระทา บ่จ้ะ ย่ากับแซ่บไปซื้อผลไม้มา นี่ ได้ส้มกับแอปเปิ้ล หรือซื้อผักหวานแม่ แกงผักหวาน
แม่แกง ซื้อเห็ดให้อ้ายผู้เมียบ่
เออ บ่จ้ะ
เอาเห็ดแม่แกงให้เขากิน
จ้ะ เพิ่นพากันไปซื้อผลไม้มา ได้แอปเปิ้ล <laughs> ย่างอ้อมละสองรอบ คนยังหลายคือเก่าอยู่ พาแซ่บมาหาอีปู่คมกับย่าตึงแล้วก็กลับ ไอ้ปู่คมอุ้ม ไอ้ปู่คมอุ้ม จุ๊บจุ๊บพุ่น <laughs> เอาหาย่าแล้วกลับเมือเอ็ดกับข้าว เอ้า จ้าแม่
ขาดได้เลย
โอ้ย <laughs> มื้ออื่นเพิ่นสิขึ้นไปวัดอีกตัวแม่ ขึ้นไปเบิ่งรถนำปู่ เขาเจ้าเอารถมาส่ง
แม่ซื้อของมากินนะ ใส่ยังดูนะ
เพิ่นใส่รองเท้าสวยเด้อมื้อนี้เด้อ
ของบ่มีบ่มื้อนี้
เฮ้อ เหมิดแม่ มีแต่นมเปรี้ยว เอาฟ้อน ฟ้อนลูก เอาฟ้อนเสลอ ฟ้อนเสลอ
อันเป็นเสียงเพลงกับฟ้อน ยาย
อ่ะ บ๊ายบาย ย่า จุ๊บจุ๊บ อ่ะ จุ๊บ จุ๊บย่าก่อน จ้า เดี๋ยว ผัวกับแซ่บเมือเด้อจ้า มาเอ็ดกับข้าวลงอีก บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บด้วย ค่ะ จะได้ให้ยิ้ม อ่ะ ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน
เฮ้ย